คนที่เรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเอง นั่นคือคนเก่ง แต่คนที่เรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่น นั่นคือยอดคนครับน้องครับ สวัสดีน้องๆและผู้ติดตามพี่อัยทุกท่าน กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับออเดอร์สวยๆออเดอร์ สำหรับวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องของ แนวนะครับแนวต้านที่แข็งแรงที่เราสามารถฝากความหวังไว้ได้ ซึ่ง คลิปนี้เป็นประโยชน์อย่างมากนะครับสำหรับน้องๆที่ ยังงงๆนะครับว่าเราจะเอาความหวังไปฝากไว้กับแนวรับแนวต้านแบบไหนนะครับก็ดูคลิปนี้ให้จบนะฮะ และแน่นอนนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ Capitalbear Thailand นะครับโบรกที่ใจดีนะครับแจกหนักๆจัดเต็มๆให้กับนักเทรดทุกท่านนะฮะเป็นมิตรกับนักเทรดทุกท่านแล้วก็ที่สำคัญคือเบิกถอนเร็วที่สุดแล้วนะครับในยุคนี้นะฮะ ในระหว่างที่เรารอนะครับที่จะเข้าออเดอร์เดี๋ยวพี่อัยขอประชาสัมพันธ์ตรงนี้นิดนึงนะครับ Capitalbear Thailand นะครับเปิดโปรแกรม Capitalbear Affiliate อย่างเป็นทางการนะครับพี่อัยก็ขอเชิญชวนน้องๆนะครับให้มาสมัครโปรแกรม Capitalbear Affiliate กันเยอะๆเพราะว่าอะไรเพื่อที่จะเป็นรายได้เสริมนะครับให้กับเราอีกช่องทางหนึ่งนะฮะ สามารถรับคอมมิชชั่นสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับน้องๆครับ ตรงนี้นะฮะรายละเอียดพี่อัยจะลงเป็นรายละเอียดตรงนี้ให้นะฮะถ้าน้องๆสามารถสร้างนักเทรดหน้าใหม่ ได้นะครับภายใต้โปรแกรม Capitalbear Affiliate นะฮะจะได้รับ รางวัลนะครับมากมายเลยทีเดียวตามรายละเอียดที่พี่อัยลงไว้ให้ต่อไปนี้นะครับ นอกจากนี้นะฮะ Capitalbear ยังมีการไลฟ์สดนะครับน้องสอนนะครับในวิธีการ ออมองกราฟวิธีการเข้าออเดอร์นะครับใน Time Frame ต่างๆนะฮะซึ่ง ตรงนี้นะครับเป็นความรู้ที่ Capitalbear แจกนะครับให้กับเราฟรีๆนะฮะเราสามารถเข้าไปรับความรู้ตรงนี้ได้นะครับในวัน จันทร์ถึงศุกร์เวลา บ่ายสามถึงสี่โมงครึ่งนะฮะ แล้วก็ในไลฟ์สดนะครับก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะครับเพื่อที่จะ แจกนะฮะรางวัลให้กับผู้ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วก็ทายผลการเทรดถูกนะฮะตรงนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนอกจากจะได้ความรู้แล้วนะครับยังร่วมสนุกนะครับลุ้นรับของรางวัลนะฮะเป็นทั้งรางวัลเงินสดนะครับแล้วก็ของรางวัลพรีเมียมต่างๆเนี่ยนะครับน้องๆสามารถที่จะ ทักหาแอดมินนะครับเพื่อขอลิงก์นะครับการไลฟ์สดได้ที่ Capitalbear ไทยนะฮะตรงนี้ก็พี่อัยแนะนำเลยนะครับคนที่ต้องการความรู้นะฮะเข้าไปดูตรงนี้จะได้ความรู้มากมายเลยทีเดียวนะครับ และคนที่ยังไม่มีสูตรลับทำกำไรนะครับ สูตรลับในเทคนิค Cross Band Tactic นะครับเป็นสูตรลับที่ หาจุดตัดนะครับในการเข้าออเดอร์นะฮะ อย่างแม่นยำเนี่ย สามารถที่จะลงทะเบียนผ่านลิงก์ตรงนี้นะฮะ เพื่อที่จะขอรับสูตรลับตรงนี้ได้ฟรีนะฮะเพียงน้องๆเติมเงินในพอร์ตของเราปกตินะครับขั้นต่ำที่หนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับระบบจะส่งสูตรลับและอีบุ๊กให้ความรู้นะครับให้น้องๆฟรีๆทางอีเมลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สำหรับโบนัสเอาใจคนชอบเทรดนะฮะประจำเดือนกันยายนนี้นะฮะ โบนัส สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้รหัสลับไทยสามร้อยนะฮะสามารถใช้ได้ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ตรงนี้นะครับพี่อัยต้องบอกเลยนะครับว่า Capitalbear ใจป้ำนะฮะลดการทำ Turnover ลงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับน้องๆก็คือ Member Get Member นะครับหรือเพื่อนชวนเพื่อนนะฮะน้องๆสามารถที่จะไปลงทะเบียนนะครับที่ลิงก์ที่พี่อัยลงไว้ให้ตรงนี้นะฮะถ้าเพื่อนของเรานะครับเติมเงินที่ห้าร้อยบาทเราจะได้รับหนึ่งร้อยบาทนะฮะถ้าเติม หนึ่งพัน บาทเราจะได้รับสองร้อยบาทและถ้าเพื่อนเราเติมเงินในพอร์ต ห้าพัน บาทขึ้นไปนะครับเราจะได้รับ สูงสุดนะครับถึงห้าร้อยบาทตรงนี้เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่ Capitalbear มอบให้กับ น้องๆแล้วก็สมาชิกทุกท่านเลยนะครับ เอาครับเดี๋ยวเราจะมาดูออเดอร์กันแล้วนะฮะสำหรับออเดอร์ที่พี่อัยจะนำเสนอน้องๆต่อไปนี้นะครับเป็นคู่ทางซ้ายมือนะครับน้องๆคู่ทางซ้ายมือนะ อ่าดูนะครับหลังจากแท่งนี้จะเป็นแท่ง The Final นะครับซึ่ง ออเดอร์เนี้ย เป็นออเดอร์ที่ออเดอร์ที่กำลังเกิดขึ้นต่อไปนี้นะฮะเป็นออเดอร์ที่ยืนยันนะครับว่าแนวนี้เราสามารถฝากความหวังได้นะฮะ โอเคพี่อัยกดเข้าออเดอร์ในแท่ง The Final นะครับไปแล้วนะฮะน้องสังเกตตรงนี้นะครับ เนี่ยนะฮะเป็นแนวต้านที่มองเห็นชัดเจนนะครับ อ้างอิงจากแนวนี้ครับน้องครับ และแนวนี้นะฮะถูกยืนยันด้วยจุดจุดนี้ครับน้องครับความเป็นปัจจุบันของกราฟนะฮะเป็นขาขึ้นนะครับน้องถ้าสังเกตดีๆเพราะฉะนั้นนะครับถ้ากราฟไม่ไปยืนยันแนวที่ตรงบริเวณลูกศรสีแดงนะครับ ตรงนั้นนะฮะเรายังจะวางใจไม่ได้นะครับกราฟมีโอกาสที่จะหลุดขึ้นไปได้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตรงนี้เป็นเหตุผลนะครับที่พี่อัยเข้าออเดอร์ด้วยออเดอร์ sell นะครับเพราะพี่อัยเชื่อว่าตรงนี้นะฮะเป็นแนวที่ฝากความหวังไว้ได้นะครับ แล้วก็เส้นสีเหลืองนะครับที่น้องๆเห็นอยู่ตรงนั้นเป็นบริเวณแนวเส้น grid นะฮะส่วนเส้นสีฟ้าสองเส้นนะฮะตรงนั้นเป็นบริเวณปลายไส้ของ Time Frame สิบห้า นาทีนะฮะเป็น Time Frame ใหญ่ เป็นบริเวณแนวต้านที่พี่อัยขยับ Time Frame ไปดูแล้วมองเห็นว่า ตรงนี้เป็นบริเวณเป็นพื้นที่นะฮะของแนวต้านพี่อัยก็ กดเข้าออเดอร์ไปโดยไม่ลังเลนะครับ ซึ่งก็ น่าจะ win ไปนะฮะออเดอร์นี้สวยงามมากนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับพี่อัยขอ ประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงนะครับสำหรับ influ หน้าใหม่นะครับที่ต้องการที่จะ ร่วมงานกับ Capitalbear นะครับในการทำคลิปความยาวไม่เกิน ห้า นาที ทดลองงาน สาม เดือนครับน้องครับ ถ้าผ่านการ เกณฑ์การทดลองงานแล้วก็จะมีการจ้างงานนะครับในทุกๆเดือนนะครับ ตรงนี้สามารถที่จะทักหาแอดมินนะครับ Capitalbear ได้เลยนะครับ ก็ ทาง Capitalbear จะโปรโมทช่องให้ฟรีในทุกช่องทางนะฮะ ตรงนี้ใครสนใจนะครับ ทักหาแอดมินได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับพี่อัยก็คงต้องลาน้องๆไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ Capitalbear Thailand ที่ให้การสนับสนุนนะครับ แล้วก็ มอบสิ่งดีๆให้กับนักเทรดทุกท่านมาโดยตลอดนะครับ วันนี้ก็คงต้องลาน้องๆแต่เพียงเท่านี้ครับน้องๆครับ สวัสดีครับผม